โอเคนะครับก็ มาดู นะกลุ่มโรคเราจะแบ่งเป็นกลุ่มโรคก่อนนะครับกลุ่มโรคที่เราสามารถรักษานวดด้วย การนวดแบบราชสำนักนะ ที่เราจะแบ่งเป็นกลุ่มโรคที่รักษาได้ นะ แล้วก็จะแบ่งเป็นกลุ่มโรคที่รักษาไม่ได้หรือโรคที่รักษาเพื่อฟื้นฟู นะอันนี้กลุ่มนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ20โรค อยู่ในหนังสือเรามีนะ แต่แก่โรคหัวไหล่ติดอักเสบ นะโรคหัวไหล่ติดเรื้อรัง อักเสบเป็นไงเป็นมาใหม่ๆใช่ไหมปวดบวมแดงร้อนหรือเจ็บมาก หัวไหล่ยกไม่ได้เจ็บบางทีอาจจะไปฟันไปยกไปอะไรมา หรือถ้าติดเรื้อรังเนี่ยบางทีกดจะไม่ค่อยเจ็บแล้วแต่จะติดแข็งเลยเจอไหมเคยเจอไหม แต่ถ้าคนที่เป็นอักเสบเนี่ยเวลาเรากดเนี่ยจะเจ็บเลยหรือบางทีขยับโอ้ยกไม่ไหวอะไรเงี้ยเจ็บ แต่ถ้าติดเรื้อรังเนี่ยยกไม่ขึ้นแต่ไม่เจ็บ เพราะมันแข็งเข้าใจไหม มันมีสองแบบ อันที่3คือโรคข้อเท้าแพลงด้านหน้ากับด้านข้างอันนี้ก็จะเจอบ่อยข้อเท้าแพลง เดี๋ยวเราต้องตรวจรู้ด้วยว่าทำไมมันข้อเท้าแพลงตรวจอย่างไร ที่4คือโรคปวดส้นเท้าเราเรียกอีกชื่อว่า ลมปลายปัตตคาตส้นเท้าต้องจำ
เจออาจารย์แล้วทีนี้
เดี๋ยวมีวิธีการนวดนะ หรือเราเรียกภาษา พื้นบ้านทั่วไปว่ารองช้ำ รองช้ำก็คือลมปลายปัตตคาตส้นเท้า งั้นจำชื่อโรคด้วย แต่ถ้าเป็นหนักมากๆเป็นเรื้อรังไปก็จะกลายเป็นโรคกระดูกงอกที่ส้นเท้า แต่จริงโรคกระดูกงอกไม่สามารถนวดได้หรอกแต่ในราชสำนักกัดเป็นการจัดว่ารักษาได้จริงๆผมไม่เห็นด้วยเพราะถ้าหินปูนงอกแล้ว รักษาไม่ได้ นวดบรรเทาโอเค นะ เพราะว่าผมเคยเจอคนไข้เนี่ยปวดส้นเท้าผลซ้ายไปเอ็กซเรย์หู หินปูนมันงอกที่ส้นเท้ายาวเฟ้ยเลย นวดยังไงก็ไม่หายพอเดินมันก็เหมือนเข็มแทงเข็มแทง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจออย่างเงี้ยบ่อยๆอาจจะต้องให้เขาเอ็กซเรย์ดูถ้าเรื้อรังนะส่วนใหญ่เรื้อรัง
เดินแล้วมันเข็มแทง
ครับมันจะแป๊บแป๊บเลยนะฮะแล้วปวดเรื้อรัง นะครับกระดูกงอกส้นเท้า
ใช่อาจารย์ไง
นี่เดี๋ยวเนี่ยจริงๆเดี๋ยวอาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์บันทึกไว้ในนี้ คุณเดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยว สามารถไปเปิดในเว็บอาจารย์แล้วก็ไปฟังได้ ไม่ต้องบันทึกเนี่ยอาจารย์ทั้งเพิ่มเป็นนั่นได้แต่เสียงไง แต่นี่มันมีทั้งตัวนี้ด้วย เนี่ยอาจารย์บันทึกให้เดี๋ยวจะมีทั้งภาพทั้งเสียงด้วย นะมีเนื้อหาด้วยงั้นถ้าคนมี อนาคตก็อาจจะอัดเป็นแผ่น กำลังจะถ้าทำเป็นแผ่นไปเลยแล้วคนสามารถไปเปิดดูเปิดฟังทบทวน
อย่างนั้นนะโอเคอยู่
ใช่ไหมอาจารย์กำลังทยอยทำอยู่
เปิดฟังมาได้ มันเปิดเว็บก็ไม่ได้
เปิดฟังก็อาจจะต้องใส่เป็นแผ่นไปอีกหน่อยจะไลฟ์เป็นแผ่นไป ใช่ไหม แต่ตอนนี้ดูตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเนี่ยอาจารย์พยายามอัดอยู่เนี่ยตอนนี้กำลังอัดอยู่
พอจะหันมาดูเครื่องผม
อีกตัวหนึ่งนะครับโรคปวดศีรษะหรือลมตะกังเนี่ยเราเจอเยอะใช่ไหม คนไข้จะมาบ่นด้วยอาการปวดหัวบางคนไปซื้อยาไมเกรนกินไปหาหมอแผนปัจจุบันก็หาว่าเป็นโรคไมเกรนนั่นก็ปี ที่บอกอย่างเงี้ยพอมาปั๊บอาจารย์ตรวจบอกไม่ใช่อันนี้คือลมตะกังหรือโบราณเราเรียกลมตะกังแต่จริงๆแล้วถ้าเราแผน ปัจจุบันหรือแผนโบราณเราจริงๆเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นลมปลายปัตตคาตด้วยซ้ำอย่างเงี้ย เป็นลมปลายปัตตคาตคือเป็นแนวกล้ามเนื้อพอกดแล้วมันจะล้าวแล่นไปที่อื่น ไว้จะมีวิชาที่ว่าด้วยเรื่อง อาจารย์จะสอนด้วยการนวดรักษาโรคลมปลายปัตตคาต โดยเฉพาะวิชาหนึ่งเลย นะซึ่งรุ่นก่อนๆเรียนไปแล้วซึ่งวิชานี้จะเรียน ทั้งตัวเลยนะฮะ ซึ่งที่อื่นไม่มีสอนหรอกเพราะอาจารย์ใช้ความรู้แผนปัจจุบันมาสอนให้ประยุกต์กับแผนโบราณ นะฮะ ซึ่งเราสามารถแก้อาการได้เกือบทั้งหมดนะฮะกล้ามเนื้อในร่างกายเรามี600กว่ามัด เวลาที่มันบาดเจ็บเนี่ยมันจะเป็นลมปลายปัตตคาต ซะส่วนใหญ่ หมอเข้าใจผิดว่ามันหมอนรองกระดูกทับเส้นที่มาปวดหลังแล้วล้าวลงขาเงี้ย พอตรวจเข้าจริงๆไม่ใช่กระดูกทับเส้นแต่เป็นลมปลายปัตตคาตพวกหมอนวดเราจะแก้ได้ผลดี ถ้ารู้หลักนะรู้หลักแล้วแก้อย่างถูกวิธีเนี่ยได้ผลดีมาก นะคนไข้บางคนจะผ่าแล้ว พออาจารย์มาตรวจ บางคนบอกหมอเขาเรียก 200,000 นะมาหาอาจารย์อาจารย์บอกว่าอาจารย์ตรวจดูก่อนพอตรวจปั๊บมั่นใจว่าไม่ใช่โรคกระดูกทับเส้น แต่เป็นลมปลายปัตตคาตอาจารย์ยังกล้าบอกถ้ารักษาไม่หายไม่เอาตังค์ ยังแก่แย่เล่นบอกว่าถ้าหายเอา100,000นะ <laughs> ผลปรากฏมารักษาอยู่ 6-7 ครั้งครั้งละ 500-600 บาทก็หายละ หลายคนที่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพวกเราต้องตรวจแยกโรคให้เป็นสำคัญที่สุด หมอนรองกระดูกทับเส้นตรวจยังไงถึงจะรู้ว่าเป็นหมอนรองกระดูก ใช่ไหมลมปลายปัตตคาตตรวจยังไงถึงจะรู้ นี่แหละสำคัญงั้นเราไม่ใช่ว่า หมอวินิจฉัยว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นพอหมอนวดเรานวดหายแล้วอุ้ยเรารักษาหมอนรองกระดูกทับเส้นหายแต่ไม่ใช่ จริงๆเรารักษาโรคลมปลายปัตตคาต เข้าใจไหมอย่าไปเอาความวินิจฉัยของหมอมาเสมอไปเพราะมาแผนปัจจุบันบางทีเดี๋ยวนี้การตรวจเขาก็ไม่ค่อยละเอียดอ่อน หลายคนที่บางทีไม่เคยถามคนไข้ไม่เคยตรวจเลยนะถามอาการแล้วก็จ่ายยา เป็นส่วนใหญ่ครับ พวกเราต้องมีพื้นฐานในการตรวจพวกเราเนี่ยยังขาดอีกเยอะผมอยากเห็นพวกเราตรวจโรคคนไข้ให้เป็น เวลาคนไข้มาต้องซักประวัติแล้วตรวจให้เป็นแล้วแยกโรคให้ได้ว่าเส้นไหน โรคตรงไหนแล้วคุณจะเก่ง ตรงนี้สำคัญที่สุด ไม่ใช่ไปนวดตามอาการเป็นตรงไหนก็นวดตรงนั้นไม่ใช่ บางทีปวดข้อเท้าแทบตายแต่ไม่ใช่โรคไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ข้อเท้ามาอยู่ที่เข่ามาอยู่ที่ สะโพกต้องแก้จากข้างบนไปรักษาข้างล่าง นะถ้าพวกเรานวดอยู่เราจะคงเคยเห็น นะบางทีแก้นวดไปเถอะตรงนั้นไม่เห็นมันดีขึ้นเลย เราต้องหมอนวดเราดีอย่างเราอยู่คนไข้เป็นชั่วโมงเรามีความละเอียดอ่อนอยู่เราจะรู้ว่าเอ้ย พอนวดตรงนี้มันไม่ดีเราขยับลองตรงนู้นตรงนี้เป็นการลองผิดลองถูกแต่ถ้าเรามีทฤษฎีด้วยเราจะตรวจได้เร็วแล้วเรารักษาได้เร็ว นะครับ
อาจารย์
ฮะ
อาจารย์บอกเป็นลมปลายปัตคาตเนี่ยที่ว่าปวดตรงเนี้ย มีอาการ มันเหมือนกับปวด
มันล้าวมันคุณต้องเช็คทั้งหมดตั้งแต่สลักเพชรสะโพกกล้ามเนื้อทั้งหมดสัญญาณ1 2 3สัญญาณ4อะไรต่างๆเช็คทั้งหมดมันล้าวลงมาไหมมีคนไข้บางคนปวดเข่าแทบตายแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่เช็คที่เข่าไม่มีปัญหาเลย แต่เกิดจากเส้น2เส้น3พอกดเส้น2เส้น3แล้วล้าวลงไปที่เข่าเจอไหม หรือกดจากสะโพกใช่ไหมสัญญาณ2สัญญาณ3ล้าวมาที่เข่าเป็นไหมนี่แหละนี่คือลมปลายปัตคาต แต่พอเรารู้แล้วเราจะแก้อย่างไรแค่นั้นเอง แต่นี่ว่าอาจารย์จะว่าด้วยเรื่องราชสำนักซึ่งเป็นไปตามของเขา อ่ะ แล้วก็สันนิบาตหนังตาตกคืออะไรครับ สันนิบาตหนังตาตกก็คือ อาการปกติเราลืมตาได้ใช่ไหม คนพวกนี้จะลืมตาไม่ขึ้น เพราะว่ากลไกของกล้ามเนื้อตัวนี้ไม่ทำงานกล้ามเนื้อตาเราเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อในการดึงให้เราลืมตา ซึ่งอยู่ด้านบนนี้นะ ปรากฏว่ากล้ามเนื้อตรงนี้ไม่ทำงานอาจจะเกิดเนื่องจาก เส้นประสาทไม่สั่งการส่วนใหญ่เนาะเส้นประสาทที่วิ่งมาเลี้ยงที่กล้ามเนื้อตาอาจจะนอนทับหรืออาจจะโดนเชื้อไวรัส หรืออาจจะโดนลมแรงๆ ก็เป็นไปได้ เราก็สามารถนวดฟื้นฟูได้พวกนี้เป็นชั่วคราว นะครับบางคนยิ้มไม่ได้เคยไหมเจอไหมอัมพาตใบหน้า ยิ้มไม่ได้ ยักคิ้วข้างนั้นไม่ได้ เจอไหม
มี ที่ ที่เพื่อนเป็นน่ะมันเป็นช่วงจำอาจารย์จำปีเมื่อต้นปีที่มันหนาว
หนาวจะจัด
เออมันเป็นช่วงนั้นแหละพอลมหนาวมามันจะ
ครับ ครับซีกหนึ่งเลย
แล้วตาก็จะหลับไม่ลง
ถูกต้อง พอมันกระทบความเย็นจัดก็เป็น ความร้อนจัดความเย็นจัดแล้วแต่ทำให้เส้นประสาทมันช็อก อันนี้เป็นระบบเส้นประสาทเชิญครับใคร
ดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับมานะ
ติดทุกคนค่ะ ดีค่ะ
ต่อไปสันนิบาตมือตกอันนี้ดูคร่าวๆก่อน
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
ปิดตือด้วยลูก สันนิบาตมือตกคืออะไร กระดกข้อมือไม่ขึ้นพวกเรากระดกขึ้นไหม ขึ้น นะเดี๋ยวเรามาดู นะครับคือการโบราณเรียกโรคสันนิบาตมือตก ก็คือกระดกข้อมือไม่ขึ้นภาษาอังกฤษเรียก wrist drop เดี๋ยวอาจารย์จะมีรายละเอียดทิ้ง สันนิบาตตีนตกคืออะไร กระดกข้อเท้าไม่ขึ้น ให้รู้จักชื่อลมดานลมเป็นไง ท้องผูกเรื้อรังแล้วทำให้ลมในท้องเยอะ นะคำว่าดานลมแล้วจะแข็งเป็นดานเลย นะครับต้องให้คุ้นชื่อโรคนะครับ มดลูกเคลื่อน เป็นไง มีมดลูกเคลื่อนชนิดต่ำชนิดลอยชนิดตะแคงมี3แบบใช่ไหม นะเดี๋ยวลงรายละเอียดไป ลมปลายปัตคาตข้อมือคืออะไร ชาในมือเนื่องจากเส้นพังผืดที่ ข้อมือเนี่ยรัดเส้นประสาทคนไข้จะมาด้วยอาการปวดและชาไปในนิ้วโดยเฉพาะ3นิ้วนี้ ชาด้านหน้า นะ แล้วบางคนเป็นมากๆนี่กล้ามเนื้อตรงนี้ลีบเลยนะอ่อนแรงเกิดจากพังผืดตรงนี้รัด คนไข้บอกบางทีทำงานทำอะไรบางทีถือตะลุงตะหลิวร่วงเลย ถือแก้วน้ำร่วงก็มีถึงขั้นรุนแรง นะเราเรียกลมไปปัตคาดข้อมือ นะต้องรู้จักโรคก่อนนะ ลมปลายปัตคาดข้อศอกคืออะไร นี่ฮะเจ็บตรงนี้ ปวดตรงนี้ใช้ข้อมือเยอะๆแล้วมันกระชากทำให้กล้ามเนื้อตรงข้อศอกเนี่ยอักเสบหรือเอ็นตรงข้อศอกอักเสบหรือโรคแผนปัจจุบันเขาเรียก tennis elbow elbow แปลว่าข้อศอกเทนนิสว่าคนที่ตีเทนนิสอ่ะ ตีเทนนิสเยอะๆตรงข้อศอกนะคว่ำมือแล้วก็อยู่ตรงนี้ จะเป็นเยอะไหมเจอเยอะไหม
ผมนี่แหละอาจารย์
เดี๋ยวจะตรวจให้ดูแล้วเจอเลยนะฮะเอ็นตรงเนี้ยพอเรากดลงไปมันจะเจ็บนี่อาจารย์ก็เจ็บเพราะวันนั้นอาจารย์ไปทำงาน ใช้ข้อมือเยอะมากนะฮะเมื่อ 2-3 วันนี้ไปไอ้หลังคาบ้านมันไอ้ปลวกมันกินซุดก็เลยต้องไปซื้อไม้ซื้ออะไรมารื้อฝ้าหมดเลย เนี่ยตอนนี้ปวดหน่อยๆนะครับ ปวดหลังนี่ไงฮะ ปวดหลังลมปลายปัตคาดสัญญาณ3หลังอย่างเงี้ย บางทีอาจจะไม่ใช่กระดูกทับเส้นแต่เป็นที่กล้ามเนื้อแล้วปวดร้าวลงที่ขา นี่แหละพอเรานวดใช้สัญญาณพวกนี้แล้วดีขึ้น เหมือนเรานวดเอ้ยเราก็เลยนึกว่าเรานวดโรคหมอนรองกระดูกหาย <laughs> เคลื่อนนับหาย หายได้แต่ต้องมีการปรับกระดูกนะครับหรือบางทีหมอนกระดูกเข้าที่ได้ก็มีก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือลมปลายตะคาด สัญญาณหลังหนึ่งสัญญาณหนึ่งหลัง นะฮะพอกดสัญญาณหนึ่งแล้วมันจะล้าวลง แต่ดูต่างกันยังไงสัญญาณหนึ่งสัญญาณสามต่างกันยังไงเดี๋ยวจะบอก ลมปลายปัตคาดสัญญาณห้าหลังคืออะไรสัญญาณห้าหลังอยู่ตรงไหน กดแล้วจะล้าวไปไหน แล่นขึ้น บางคนปวดหัวขึ้นล้าวอย่างนี้ พอเรากดตรงสัญญาณห้ามันขึ้นพอกดพอบ่อยแล้วมันจะเบานั่นแหละคือโรคลมปลายปัตคาดสัญญาณห้า
มันสุกอยู่ในนี้นะ สัญญาณห้า มันสุกอยู่ในสัญญาณห้า
เดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวต้องตรวจดูอีกที
ก็เลยทำไม่ได้เป็น
<coughs> ต้องตรวจดูตรวจยกแขนข้อติดไหมเอ็นเขาเสพไหมต้องดูด้วย ลมปลายตะคาดสัญญาณสี่หลัง มีอาการยังไง กดตรงสัญญาณสี่แล้วจะล้าวไปทำให้บางคนจะมีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออกนะ นึกว่าเป็นโรคหัวใจแต่จริงไม่ใช่เกิดจากสัญญาณสี่ หลัง พอเรากดสัญญาณสี่แล้วปล่อยเรื่อยๆตรงนี้จะโล่งขึ้น หายใจสะดวกขึ้น นะหรือคนเป็นโรคหอบหืดเนี่ยให้กดแก้ที่สัญญาณสี่ สัญญาณสี่หลังใช่ไหม พอผมต้องบอกให้คุณท่องอะไรอ่ะ สัญญาณ50จุด ต้องจำให้ได้ถ้าจำได้แล้วมันจะเข้าใจแล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราแก้อะไรเรานวดไปแต่ละครั้งเนี่ยมันแก้อะไรเขา มันจะใช้สัญญาณไหนแก้ดีถูกไหม แล้วก็ลมปลายปัตตคาต สัญญาณ4หลังสัญญาณ5หลังนิ้วไกปืนคืออะไร
ล็อก
นิ้วล็อกนะนิ้วล็อกติดกึกนะ นิ้วซ้นนิ้วมือซ้นนิ้วเท้าซ้นก็คือบางทีโดนกระแทกหรือไปชนอะไรเนาะ ที่เมื่อก่อนผมเล่นบาสเนี่ยมันโดนรับโป้งเข้ามาโดนทุกที ตะคริวน่อง
ตะคริวน่องคนเป็นเยอะนะอาจารย์
ครับตะคริวน่องเป็นเยอะเพราะเราเดินไง
สาเหตุเป็นเพราะเดินเยอะ
ระวังนะคุณต้องไปหาสาเหตุปีเมื่อปีแรกเลยที่สอบนวดไทย โรคตะคริวน่อง มีสาเหตุจากอะไร ให้เราเขียนหมดเลยนะ สาเหตุมาจากอะไรรักษาอย่างไร งั้นพวกนี้เราต้องรู้ต้นเหตุด้วย สาเหตุมีได้เยอะแยะ เกิดจากกล้ามเนื้อล้าเกินไปก็ได้เล่นกีฬาหรือเดินมากเกินไป
กล้ามเนื้อล้า
กล้ามเนื้อน่อง อันนี้ตะคริวน่องก็คือกล้ามเนื้อมันล้าหรือบางคนอาจจะขาดแคลเซียม ไม่ค่อยได้กินนมแล้วเกิดตะคริวง่าย ขาดแคลเซียมก็เป็นได้หรือกระทบความเย็นมากเกินไป ได้หลายสาเหตุ นั้นเราต้องแยกแยะสาเหตุแล้วเขียนให้เป็นข้อๆสาเหตุอาจจะเกิดจากอย่างนี้ การรักษาขั้นตอนที่1ทำอะไรขั้นตอนที่2ทำอะไรนี่แหละคือสิ่งที่พวกเราต้องทำให้ได้ นะเราถึงจะรักษาโรคได้ อันนี้เราจะลงรายละเอียดนะครับ นี่คือ โรคหัวไหล่ติดอักเสบ นะครับภาษาอังกฤษเรียก rotator cuff tendinitis ก็คือเป็นเส้นเอ็น
นั่นหัวไหล่อาจารย์
ฮะหัวไหล่ฮะนี่อันนี้ด้านหลังนะ อันนี้เป็นกล้ามเนื้อ สับอันนี้ด้านในเท้าผ่าเป็นด้านในสัตว์เป็นกล้ามเนื้อจากด้านในผ่ากระดูกซี่โครงออกไป ตรงนี้เป็นหัวไหล่ ตรงนี้จะมีเส้นเอ็นขาวๆหุ้มอยู่แล้วก็มีเยื่อหุ้มข้ออีกครั้งหนึ่งเหมือนเป็นตัวหุ้มข้อไว้แล้วจะมีน้ำหล่อลื่น นะครับไม่งั้นมันจะไม่หล่อลื่น นะฮะอันนี้จากข้างในนะเสร็จแล้วกล้ามเนื้อถึงจะมาเกาะข้างนอก ตรงปลายสุดของข้างนอกก็จะมีเส้นเอ็นรอบๆอยู่ที่เมื่อกี้ใครถาม นะฮะเจ้าออนถามเนี่ยตรงนี้ที่เราจับเนี่ยจะเป็นเส้นเอ็นของกล้ามเนื้อหรือเอ็นของเขาคนไข้ส่วนใหญ่จะเป็นเอ็นจากกล้ามเนื้อเวลา สับอะไรหรืออะไรเนี่ยจะเจ็บรอบนอกมากกว่าแต่บางคนกดรอบนอกไม่เจ็บเลย แต่ไปเจ็บลึกๆข้างใน อาจจะเกิดจากเยื่อหุ้มข้อข้างในหรือจากกระดูกข้างในก็ได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาสาเหตุ การนวดรักษาที่เราที่อาจารย์สรุปให้ก็คือเราต้องนวดพื้นฐานบ่าก่อน50 70 90 6สูง6กลาง6ต่ำใช่ไหม จำได้นะพื้นฐาน นวดสองข้างไหมนวดสองข้างแต่เน้นข้างที่เป็น ให้บ่านุ่ม ถ้าราชสำนักเขาก็จะใช้ท่านั่ง
แต่ก็จะเจ็บตรงนี้นะ
นั่นจะเป็นอีกมัดหนึ่ง
แล้วก็ใต้ตรงนี้
ใช่เพราะจริงๆแล้ว
แล้วตรงนี้ก็จะไม่เป็น
ครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาสาเหตุไงเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยไม่ใช่นวดตามทฤษฎีนี้เสมอไป มันจะมีพิเศษอีกอย่างที่บอกว่าอนาคตเดี๋ยวไว้นั่นจะสอนการรักษาโรคลมปลายปัตคาดซึ่งจะกล้ามเนื้อถึง เยอะมากนะฮะ น่าจะเป็น ร่วม50 40-50 มัดเอา 40-50 มัดพอแล้ว ปกติมัน600กว่ามัด
50 มัดพอ
50 มัดไปหากินได้ละ นะเพราะโรคที่ใช้บ่อยๆ พอนวดพื้นฐานบ่าเสร็จเราก็กดสัญญาณไหล่จำได้ไหมสัญญาณไหล่ มีกี่สัญญาณหนึ่งอยู่ตรงไหน ข้างหลังสัญญาณสอง คอ2จุดสัญญาณ2 3อยู่คอ4อยู่ตรงไหน หายปลาร้า5ก็อยู่ใต้แต่อยู่ด้านหน้าเรามากลับด้านหน้าใช่ไหม แล้วไปเน้นที่สัญญาณไหนครับ1กับ5เห็นไหม เพราะอะไรเพราะ1กับ5มันเน้นที่หัวไหล่ นะเน้น1กับ5แต่ต้องนวดทุกสัญญาณถูกไหมอันนี้คือสรุป นั้นเวลาที่เราไปสอบ เราวินิจฉัยว่าเป็นโรคไหล่ติดอักเสบ เราก็นวด นะฮะ แล้วตำน้ำหนักความแรงเชิญค่ะใครเอ่ย
โอ้ แกเรียกอย่างไกลเก๋ ไปแวะที่ไหนมา อย่างว่าจะแปะมือไป
นะครับ
อะไร เขารู้น่ะ
พื้นฐานบ่าแล้วก็เน้นสัญญาณไหล่ ครับ ทีนี้เนี่ยไหล่ติดอักเสบเนี่ยอาจจะเกิดจากจริงๆมันมีถุงน้ำอยู่ด้วยอาจจะเกิดจากถุงน้ำอักเสบก็ได้ มันมีถุงน้ำรองอยู่ที่ใต้กล้ามเนื้อ ตรงไหล่ตรงนี้บางทีบวมแดงร้อน นะแต่ทีนี้พวกเราอาจจะตรวจไม่เห็นถ้าบวมแดงร้อนก็ต้อง เราจะไม่นวดตรงบริเวณนี้ต้องใช้ความเย็น ประคบถูกต้องใช้ความเย็นประคบ ถ้ามันปวดบวมแดงร้อนถูกไหมเป็นระยะอักเสบ ยิ่งเฉียบพลันการอักเสบก็มีหลายระดับถ้าปวดบวมแดงร้อนอยู่อย่าไปนวดใช้ความเย็นก่อน ประคบความเย็นแล้ว เราค่อยๆนวดพื้นฐานบ่าส่งเลือดมาเลี้ยง สัญญาณไหล่เห็นไหม ซึ่งเราไม่ได้กดตรงที่เจ็บโดยตรง นะครับสัญญาณ นะเราจะกดเน้นให้เลือดมาเลี้ยงบริเวณนี้นั่นเอง แล้วจำเป็นต้องดัดไหมไม่จำเป็นต้องดัดเพราะข้อไม่ติด นะเพราะว่าคนที่เขาเจ็บเนื่องเขาติดเนื่องจากยกไม่ได้เป็นใหม่ๆต้องซักประวัติด้วยเป็นมากี่วัน เพิ่งวัน2วัน3วันอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นมาเป็นเดือนๆถ้าเป็นเดือนๆโอ้ถ้าเป็นปีๆเรื้อรังแล้ว เกิน6เดือนถือว่าเรื้อรัง เราต้องเอาเวลาเป็นตัวแยก
เพราะว่าตอนเป็นใหม่ๆอาจารย์จะถูกไม่ได้ไง
ก็ถูกไม่น่าต้องใช้ความเย็นไง คุณต้องนวดใช้ความเย็นอย่าไปนวดแรง
พอเจ็บเขาก็ไม่กล้า
ถูกต้องคุณใช้ความเย็น นะแล้วจริงแล้วเดี๋ยวมันมีวิธีการป้องกันไม่ให้ข้อติดด้วย คุณต้องจับข้อของเขายกให้เขา แต่ถ้าเขาให้เขาทำเองเขาจะเจ็บเพราะเวลาเขาทำเองกล้ามเนื้อเขาจะทำงานถูกไหมเขาจะเจ็บเขาจะไม่กล้าทำแต่ถ้าเราปล่อยให้เขานอนนิ่งๆแล้วเราจับให้เขายกขึ้น ไขว้หลังเบาๆนะ ป้องกันข้อติด แล้วเราก็ทำด้วยแล้วเราก็ใช้
อาจารย์แล้วคนเป็นแล้ว
ก็เป็นแล้วไงก็เป็นแล้วระยะเฉียบพลันระยะอักเสบต้องแบ่งเป็นระยะไง
เรื้อรัง
ถ้าเรื้อรังต้องใช้เทคนิคการจัดกระดูกหรือต้องใช้เทคนิคที่รุนแรงมากขึ้น เดี๋ยวจะมีเทคนิคการเพิ่มองศาข้อไหล่ของราชสำนักคือการดัดกระดูกข้อแบบราชสำนักด้วย นะ
แต่งแล้ว
นี้ถ้าเป็นติดเรื้อรังจะเห็นว่าอักเสบก็จะเป็นนวดพื้นฐานบ่ากับสัญญาณไหล่เน้นสัญญาณ1กับสัญญาณ5แค่นั้นพอละ ใช่ไหมส่วนวิธีการอื่นเราจะประคบเย็นประคบร้อนก็ขึ้นอยู่กับอะไรสภาพของคนไข้ตอนนั้นๆถ้าเขาปวดบวมแดงร้อนอยู่เขาใช้ความเย็น นะครับแต่ถ้าเขาเป็นมา 2-3 วันแล้วอาการไม่ปวดบวมแดงร้อนเราก็ใช้ความร้อนช่วยเสริมถูกไหม นะระวังแยกให้ดีนะระหว่างน้ำแข็งกับน้ำร้อน บางคนบอก
กระดาษเยอะ
ใช้น้ำร้อนตะพื้ตะพือไม่ใช่นะฮะไม่ได้นะฮะอันนี้ข้อสอบออกมาอย่างนี้เราตกเลยนะครับ นะต่อไปถ้าเรื้อรังล่ะเรื้อรังก็เกิดจากอักเสบแบบแรก แบบอักเสบแบบเฉียบพลันแล้วก็รักษาไม่หายหรือไม่ได้รักษา หรือรักษาถูกไม่ถูกวิธี ที่อาจารย์เจอก็คือเจอพวกหมอนวดพวกเราเนี่ยเป็นนวดแรงเกินไปทำให้เขาเจ็บมากขึ้นพอเจ็บมากขึ้นก็ยิ่งไม่กล้าใช้ถูกไหม พอไม่กล้าใช้เป็นไงติดไหมติดเหมือนประตูเราไม่ได้เปิดนานๆเป็นไงฝืดไหมฝืดข้อไหล่เราไม่เคยได้ พอเราไม่ได้หมุนไปด้านหลังมั่งไม่ได้ยกมั่งมันก็ติดครับ มันติดตอนหลังก็จะยกจะใส่เสื้อชั้นในได้ไหม
ไม่ได้
ผู้หญิงเราเนี่ยใส่เสื้อชั้นในไม่ได้ นะจะหวีผมต้องเอาหัวไปใส่หวี <laughs> ใช่ไหมไม่ใช่เอาหวีไปใส่ผมนะอันนี้ หรือจะล้างหน้าบางทีก็ล้างไม่ขึ้นไม่ได้อย่างนี้คือข้อติดเราต้องเช็คให้คนไข้ถามอาการคนไข้ คนไข้มาอาการด้วยอู้เนี่ย นะสระผมไม่ได้แปรงฟันไม่ได้ พอยกขึ้นมาแปรงฟันก็ติดแข็งหรือบางทีต้องก้มปากลงไป นะมันเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับกิจกรรมที่ใช้ข้อไหล่ เราก็ต้องถามประวัติเขา นะถ้าเรื้อรังเนี่ยมักจะกดแล้วไม่ค่อยเจ็บ สังเกตนะบางทีคุณกดรอบๆข้อไม่ค่อยเจ็บหรอก เพราะมันหายอักเสบไปแล้วแต่ข้อมันติดข้างใน ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องใช้เทคนิคการจัดกระดูกการดัดการดึง ใช้การนวดอย่างเดียวไม่อยู่ นะถ้าการนวดอย่างเดียวจะใช้ระดับแรก แต่เราก็ยังจำเป็นต้องเพราะว่าเวลาคนไข้เป็นเนี่ยมักจะมีอาการแข็งเกร็งที่บ่าด้วย เราก็ต้องนวดพื้นฐาน บ่า นะก็ยังต้องนวดเหมือนเดิมนวดสัญญาณไหล่1-5เน้นสัญญาณ1กับ5เหมือนเดิมแต่เพิ่มเทคนิคการเขยื้อนหัวไหล่ เดี๋ยวไว้โอกาสคราวหน้าอาจารย์จะสอนเทคนิคเสริมพวกนี้ นะ ภาคปฏิบัติแต่ตอนนี้เรารู้ทฤษฎีไปก่อนนะว่าเทคนิคเขยื้อนหัวไหล่ทำยังไง ไม่ได้มีเทคนิคเดี๋ยวพวก